ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านเรามาพูดกันต่อเนาะเมื่อคลิปที่แล้วคุณนกได้พูดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ตอนนี้ว้าแดงนะคะเข้ามา บุกรุกนะคะผืนแผ่นดินไทยนะคะบุกรุกมาเป็นเวลา10 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ พวกเราชาวไทยนะคะรวมทั้งคุณนกรวมทั้งพลัง FC แล้วก็ พวกเราชาวไทยนะคะตอนนี้ก็ได้รับข่าวสารแล้วนะเพราะมันเป็นข่าวที่รุนแรงมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็รับรู้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ข่าวช่องทีวีนะคะสื่อสารต่างๆ YouTube นะคะก็ประโคมข่าวกันนะก็ว่าว้าแดงจะยอมถอยหรือเปล่านะคะ ซึ่งหลายๆคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะ บาง คนก็เข้ามาแบบประชดประชันเนาะว่า <laughs> ประชดประชันว่า ยกให้เข้าไปเลยอะไรเงี้ยคือประชดประชันนะคะแต่จริงๆแล้ว คนไทยนะคะมีหัวใจนักสู้เป็นคนไทยที่ไม่ยอมอยู่แล้วนะคะไม่ยอมเสียดินแดนอยู่แล้วนะคะแต่ไอ้ที่มันเสียไปแล้วก็เสียไปนะคะ แต่ตามที่คุณนกติดตาม คอมเมนต์นะคะคุณนกเข้าไปดูช่อง YouTube แต่ละคอมเมนต์ก็บอกว่าจะไม่ยอมนะคะทหารไทยต้องสู้ตายนะคะ ซึ่งแล้วก็ คอมเมนต์ต่างๆในส่วนมากจะไม่ยอมเด็ดขาดนะคือ ให้ รุกไล่ว้าแดงออกไปจากผืนแผ่นดินไทยนะคะคือแต่ละคอมเมนต์บอกว่าทหารไทยจะต้องไม่อ่อนแอทหารไทยต้องเข้มแข็งนะคะ แล้วก็พวกเราชาวไทยต้องรวมพลังกันนะคะรวมพลังขับไล่ ว้าแดงนะคะออกไปนะคะ ไม่ว่าจะ ด้วยวิธีไหนนะคะเราจะไม่ใช้ไม้อ่อนนะคะเพราะว่าตลอดเวลาตามที่คุณนกได้ติดตามข่าวนะคะ ซึ่ง เขาก็บอกว่ามีการพูดคุยกับว้าแล้วนะคะ คือ บางคนก็ไปจะประชันว่าอ้อนวอนกราบไหว้ ใช้คำพูดแบบนี้ อ้อนวอนกราบไหว้เลยว้าก็ไม่ยอมออก คำพูดอันนี้คือเขาประชดประชันนะคะคุณนกเข้าใจนะคะ ก็มีการพูดจาเจรจาหลายๆครั้งนะแต่ว่าเขาก็ใช้ไม้แข็งนะคะในขณะที่ไทยเราใช้ไม้อ่อนตลอดเวลานะคะ ก็ยื่นคำขาดแล้วนะคะให้ออกไปภายในวันที่ 18 ธันวาคมนี้นะคะแต่หลายคอมเมนต์นะคะแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านที่มาออกช่องรายการต่างๆก็การันตีแล้วนะคะว่าไม่ถอยแน่นอนว่าพร้อมบวกพร้อมรบ พร้อมรบเพราะว่าตอนนี้นะคะตามที่คุณนกติดตามข่าวนะคะ อันนี้จะถูกหรือผิดคุณนกไม่ทราบเพราะว่าคุณนกอยู่ไกลนะคะแล้วคุณนกติดตามข่าว ทหารว้านะคะ ตอนนี้ยกกำลังพลเข้ามาแล้วนะคะ อย่างที่คุณนกพูดเมื่อคลิปที่ก่อนแล้วใช่ไหมคะว่า เขาขอเวลานะคะ เมื่อคนไทยยื่นคำขาดแล้วนะคะ เขาขอเวลาถึงวันที่ 18 ธันวาคมนะคะ เขาถึงจะให้คำตอบ เขาฉลาดมากๆว้านี่ฉลาดมากๆ เขาขอเวลายืดเวลาให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาจะเสริมกำลังเข้ามานั่นเอง เขาพร้อมรบอยู่แล้ว เขามาอาศัยอยู่10กว่าปีอยู่แบบปริปักษ์แล้ว ไอ้เรื่องที่จะถอนไปนะถอนไม่ได้ง่ายๆหรอกค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่ฐานเดียว ฐานใหญ่นะมันอยู่ในเขตของประเทศไทยและฐานย่อยๆอีกล่ะ เพราะว่าแผนของเขาไม่ได้ยึดแค่แผ่นดินไทย แต่แผนของเขาอ่ะ เขาต้องการที่จะประจวบว้าใต้อ่ะ ที่อยู่ในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย ยึดไปเรื่อยๆตามตะเข็บชายแดนขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงว้าเหนือ เขาจริงๆแล้วว่าเขามี กลุ่มก้อนของเขาอยู่ที่เขตว้าเหนือ ติดกับแผ่นดินจีนนะคะ แต่ทำไมเขาถึงมาตั้งรกรากอยู่ทางแถบใต้ได้ ทางแถบรัฐฉานใต้ได้ นั่นก็คือเขามีแผนแล้วนะคะ แผนที่จะประจวบรัฐใต้กับรัฐเหนือเนี่ยให้มาบรรจบกันคือกลืนกินน่ะ พื้นที่ตะเข็บชายแดนไปเรื่อยๆ ว้านี่ฉลาด แล้วเขาขอเวลาถึงวันที่ 18 ธันวาคม นั่นหมายถึงว่าเขาจะต้องขนกำลังพลของเขาก็มากำลังพลเข้ามา แล้วก็ยุทโธปกรณ์อย่างที่คุณนกบอกเมื่อคลิปที่แล้วนะ ว่ามีอะไรบ้าง โดรนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ แล้วก็ จรวดต่อต้านอากาศยาน ปืนต่อสู้อากาศยาน แล้วก็ปืนใหญ่ โอ้ นอกจากปืนใหญ่แล้วก็ ปืน sniper กึ่งอัตโนมัตินะคะ ซึ่ง อาวุธพวกนี้นะคะเป็นอาวุธที่ทำลายล้างนะคะทำลายล้างอากาศยานได้นะ เครื่องบินรบได้เลยนะคะ อย่าประมาทว้าแดงนะคะ ไม่ใช่ขี้ไก่นะคะ ไม่ใช่ขี้หมู ไม่ใช่ขี้ไก่นะคะ เขาขนเข้ามาแล้วนะคะ แล้วเขาก็ ตรวจฐานทหารไทยแล้วนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนกำลังพลเท่าไหร่ นี่แสดงว่าเขาพร้อม รบแล้วนะคะ ไม่งั้นเขาไม่ขอเวลาถึงวันที่ 18 ธันวา นั่นหมายถึงว่าเขามีเวลามากพอนะคะ ที่จะ ต่อกรนะคะ มี เวลามากพอที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> ภาษาไทย ใช้ไม่ถูกอีกแล้ว การประชุมหารือนะคะในกองทัพของเขานะคะว่าเขา จะป้องกันอย่างไรเขาจะตอบโต้ไทยอย่างไร เขาจะรุกอย่างไรจะถอยร่นอย่างไรเขาเตรียมไว้แล้วค่ะ18 ธันวานี่คือแผนการรบของเขานะคะ เขาเตรียมพร้อมหมดแล้วค่ะอันนี้คุณนกไม่ทราบว่าผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเราเนาะเขาจะรู้หรือเปล่า อย่าลืมนะคะว่าว้าแดงนี่เขาชนชาติจีนใช่ไหมคะ ชนชาติจีนนี่ก็เขารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าหัวก็เป็นอย่างไรนะคะ คุณนกอยากจะใช้คำที่มันรุนแรงแต่ก็โอเคเนาะเราต้อง ใช้คำพูดที่มัน ไม่รุนแรงไม่กระทบกระเทือนต่อบุคคลอื่นมากไปนะคะแต่ขอให้รู้ว่าเขาฉลาดกันแล้วกันฉลาดเกินกว่าที่เราคาดคิดนะคะไม่งั้นเขาไม่มาตั้งรกรากอยู่ทางภาคใต้ของฉานแล้วค่ะ เนาะเพราะเขาก็พยายามที่จะกลืนกินแถบตะเข็บชายแดนที่ยังไม่ได้ปักชายแดนนะคะ ที่มันเป็นพื้นที่สลับซับซ้อนที่เขาจะใช้อันนี้แหละพื้นที่สลับซับซ้อนนี่แหละค่ะเพื่อจะกลืนกินดินแดนไปเรื่อยๆเพื่อให้ว้าใต้กับว้าเหนือมาบรรจบกันเมื่อบรรจบกันเมื่อไหร่นั่นแหละประกาศเป็นรัฐว้าทันทีนะคะนี่คือแผนการของเขานะแผนใหญ่นะคะเขาจะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ขึ้นอยู่ที่ว่า ทหารไทยของเราเนี่ยจะเข้มแข็งขนาดไหนจะกำจัดเขาออกไป ให้พ้นแผ่นดินไทยก่อนที่ว่า ความคิดความมุ่งความฝันของเขามันจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่าเราจะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะคะเราจะไม่ยอมให้เขากลืนกินผืนแผ่นดินไทยรอยตะเข็บชายแดนไทยที่มันเป็นพื้นที่สลับ เป็นพื้นที่ ซับซ้อนอยู่นะคะ ซึ่งเมื่อมันเป็นพื้นที่ซับซ้อนนะคะเรายังไม่เข้าไปเลยและเขาเป็นใครจะเข้ามาเราต้องไล่เขาออกไปก่อน ในเมื่อมันพื้นที่ซับซ้อนคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาปักหลักนะคะ ใช่ไหมเราต้องคิดถึงข้อนี้สิคะ ต้องนึกถึงหลักความจริงฉะนั้น เราคนไทยก็ไม่ยอมคุณนกคิดว่าไม่ใช่แต่คุณนกหรอกค่ะ คนไทยทั้งประเทศเลยตอนนี้พากันเนาะเดือดร้อน ไม่ใช่เดือดร้อนใช้คำว่าเดือดร้อนใจที่ว่า โมโหว้าแดง ว้าแดงเหิมเกิม <laughs> คุณนกดูแล้วคนไทยนี่ จริงๆเลย คนไทยนี่คุณนกต้องยอมรับเลยค่ะว่าเป็นคนที่รักชาตินะคะถ้าเกิดภัยคุกคามในคนไทยนี่จะรวมพลังกันเลย รวมพลังกันไม่ยอมเด็ดขาดนะคะเราจะต้องไม่ยอมว้าแดงมันเป็นใครมันก็แค่คนกลุ่มชนเล็กๆมันจะมาสู้มันจะมาสู้ ประเทศไทยได้ยังไงประเทศไทยพื้นที่เท่าไหร่และว้าแดงอ่ะ มันมีพื้นที่เท่าไหร่กองกำลังมันเท่าไหร่อาวุธมันเท่าไหร่ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปกลัวมัน เราสู้สุดฤทธิ์นะคะ เอาให้มันเข็ดหลาบไปเลยว่าผืนแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ว้าแดงก็ไม่มีสิทธิ์ที่เข้ามานะคะเกินกินนะคะเราไม่ยอมเด็ดขาดนะคะอดีตที่ผ่านมาที่เสียไปแล้วก็แล้วกันไปแต่ณปัจจุบันนี้เราต้องไม่ยอมนะคะ คนไทยนะคะทหารไทยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองของเมืองไทย เราต้องไม่ยอมนะคะผืนแผ่นดินไทยเราต้องนึกถึงนะคะว่าอดีตที่ผ่านมานั้นบรรพบุรุษของเรานะคะ ซึ่งเขาก็ ต่อสู้มาด้วยความยากลำบากนะคะต่อสู้มาสมัยนั้นนะคะยังไม่มีปืน มีแค่มีดมีแค่ขวาน ที่ไปต่อสู้ไปต่อกรนะคะตอนนี้ต้องยอมรับนะคะใช้มีดมีดนี่คือหลักในสมัยก่อนนะคะ ใช้มีดนะคะ สู้กันนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีรถลานะคะต้องเดินเท้าเปล่าต้องใช้ม้าใช้ช้างนี่คือบรรพบุรุษของเรานะคะที่ต่อสู้กับ อาณาศัตรูนะคะ เลือดเนื้อเสียเลือดเนื้อเสือชีวิตไปและทำไมในเมื่อบรรพบุรุษของเราต่อสู้มาจนเป็นผืนแผ่นดินไทยอ่ะ เราจะยอมเหรอ เราจะไม่ยอมเสียดินแดนเนาะ เราต้องช่วยกัน คุณนกเชื่อว่าทหารไทยอ่ะ หัวใจเต็มร้อยทหารไทยเรา รบเก่งอยู่แล้ว เพราะว่าทหารไทยเราเคยต่อกรกับทหารเวียดนามมาแล้วจำได้ใช่ไหมคะเมื่อ30กว่าปีที่แล้ว ด้านจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ทหารเวียดนามนะคะ เข้ามากับลาวนะคะทหารลาวนะคะรวมพลังกันต่อสู้นะคะเข้ามายึดผืนแผ่นดินไทย จำได้ไหมคะ ถ้าคุณนกจำไม่ผิดคือจังหวัดเพชรบูรณ์นะ เข้ามานะ ทหารไทยต้องใช้ความลำบากมากตอนนั้นมันเป็นป่าเป็นเขา ต้องฟังทหารเก่าๆนะอย่างคุณกรกฎอย่างเงี้ย ที่เล่าเนาะ คุณกรกฎ อาจารย์โตอย่างเงี้ยคุณนนท์อย่างเงี้ยช่องคุณนนท์ ช่องคุณกรกฎช่องอาจารย์โตอ่ะคุณนกไปติดตามนะคะเขาสู้มาด้วยความยากลำบากตอนนั้นเป็นป่าเป็นเขา รถถังก็เข้าไปไม่ได้ จะเอารถถังเข้าไปเนี่ยจะต้องไปตัดนะไปตัดไม้ไปทำทาง ยุ่งยากขนาดไหนนะคะกว่าก็จะผ่านพ้นมาได้ เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยเมื่อ30 กว่าปีขับไล่ทหารลาวขับไล่ทหารเวียดนามออกไปเพราะลาวกับไทยตอนนั้นเพราะลาวกับเวียดนามนะคะเขา รวมพลังกันนะคะที่โจมตีไทยเพื่อมายึดแผ่นดินไทยนะคะ ไทยสู้ นี่คือความยากลำบากของทหารไทยต้องยอมรับเลยนะคะ30 กว่าปีที่แล้วต้องยกให้กับทหารพรานเลยนะคะ อย่างคุณกรกฎ คุณนนท์ อาจารย์โตเนี่ยเขาเป็นทหารพรานเก่าอ่ะ แล้วก็กลุ่มบุคคลหลายๆท่านเนี้ยเป็นนักสู้คุณนกเข้าไปติดตามแล้วโอ้โห ฟังแล้วเขาไม่ยอมอ่ะเขาไม่ยอมทหารเก่า และทหารที่เขาปลดประจำการไปแล้วเขาเรียกว่า กองกำลังเสริมเนาะ เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหมือนกัน นี่ คือ คนไทยทหารไทยเราพร้อมสู้อยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ว่า ผู้ที่อยู่เบื้องสูง เขาจะ อย่างไรอันนั้นเองคุณนกจะไม่มีภาควิจารณ์เนาะเอาเป็นว่าทหารไทยของเราพร้อมสู้พร้อมรบนะคะ ซึ่งคุณนกเองนะคะแล้วก็พลัง FC นะคะแล้วก็คนไทยนะคะ ทั่วเลยนะคะ30 73 ล้านคนนะถ้าคุณนกจำไม่ผิดเนาะ พวกเราอ่ะ เป็น กำลังใจให้อยู่แล้วนะคะ พวกเรานี่เป็นกำลังใจ ให้การสนับสนุนทหารไทยอยู่แล้ว ให้สู้นะคะ เราต้องสู้นะคะณปัจจุบันนี้ ถ้าไม่สู้ตอนนี้จะไปสู้ตอนไหนล่ะคะเราจะเฉยไม่ได้แล้วว้ามัน เหิมเกิม ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ ต้องเก็บมันนะคะทุกเม็ดทุกหน่วยนะคะเอาให้กระจุยไปเลยเพราะว่ากองทัพของเรานี่อยู่ลำดับที่24หรือ25ของโลกก็ไม่ทราบนะคะ อย่างกองทัพว้าเนี่ย มันเป็นกองทัพที่โนเนมอ่ะ แต่เขาก็ยังเหิมเกิมมาหืออือกับกองทัพไทยอ่ะ เราจะปล่อยเหรอคะ เราอยู่ลำดับที่24หรือลำดับที่25เนี่ยของโลกอ่ะ เอาให้มันเห็นไปเลยให้มันรู้ฤทธิ์ นี่คือประเทศไทยนี่คือผืนแผ่นดินไทยนี่คือทหารไทยนี่คือสัตว์ นี่คือ สัญญานุภาพนะคะ ประสิทธิภาพนะคะของ ทหารไทยนะคะ เราพร้อมรบเราพร้อมบวก เราพร้อมที่จะทำลาย เมื่อคุณไม่กลัวเรา เราก็ต้อง มีวิธีกำจัดคุณ เพราะว่าพื้นแผ่นดินไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่คุณเข้ามายึดครองอยู่10 กว่าปีเนี่ยมันคือพื้นแผ่นดินไทยคุณจะมาอ้างไม่ได้ว่าคุณยึดมาจากทหาร ไทยใหญ่รุ่นสมัยขุนสา คุณจะมาใช้ข้ออ้างอันนี้ไม่ได้เพราะนี่มันคือพื้นแผ่นดินไทย ทหารไทยสู้ตาย แล้วเรามาดูนะคะ ว่าวันที่18ว้าจะให้คำตอบอย่างไร ถ้าว้ายังเหิมเกิมหืออือไม่ถอยนะคะแต่คุณรู้ว่าเขาไม่ถอยแน่นอน ว้าไม่ถอยแน่นอน และเรามาดูนะคะว่า ทหารไทยของเราจะจัดการอย่างไร และ ทหารไทยจะสั่งสอนทหารว้าแดงอย่างไรนะคะ ครั้งนี้ เป็นครั้งที่สำคัญที่สุดที่ว้าแดงจะได้ประจักษ์ว่า ทหารไทย มีแสนยานุภาพขนาดไหน จะทำให้ พวกว้าแดงเห็นว่า ทหารไทยนะคะ ที่มีกองกำลังที่เข้มแข็งและยิ่งใหญ่ติดอันดับที่ 24 ของโลกหรือที่ 25 ของโลก เราจะแสดงให้คุณเห็นนะคะ ค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคุณนกต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่ คลิปนี้นะคะก็ยังติดตามสถานการณ์การ ร้อนแรงระหว่างทหารไทยแล้วก็ทหารว้าแดงนะคะที่เข้ามาบุกรุกดินแดนไทยนะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดที่ไม่สละสวยใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องใช้คำพูดที่มันผิดพลาดหรือใช้คำพูดที่ไปก้าวล้ำล่วงเกินบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพลัง FC นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะเพราะว่าโฆษณาคือหัวใจหลักของการทำช่อง YouTube เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ